ครับก็ขอสวัสดีและก็ขอทักทายกับชาวราศีธนูทุกท่านในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้ เราก็เข้ามารับฟังดวงของท่านว่าเป็นอย่างไรในช่วงของเดือนพฤศจิกาว่ามีการเปลี่ยนแปลง อะไรกันไปบ้างหรือเปล่าในช่วงนี้เมื่อมีดวงดาวต่างๆนั้นได้มีการโคจรโยกย้าย จึงทำให้ชาวราศีธนูในช่วงของเดือนพฤศจิกามีการเปลี่ยนแปลง ในช่วงนี้ท่านระมัดระวังในเรื่องของการทำงานสักหน่อย ในเรื่องของการทำงานนั้นท่านจะทำงานอะไร อาจจะมีคนคอยอิจฉาริษยาท่านอยู่ท่านต้องระมัดระวังไว้การทำงานส่วนรวม ความคิดเห็นอาจจะไม่ค่อยตรงกันชาวราศีธนูจะทำอะไรก็ต้องระมัดระวังไว้บ้าง ในช่วงที่มีดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ในราศีพิจิกในช่วงของวันที่สิบเจ็ดนี้นั้น ชาวราศีธนูในเรื่องของการงานงานที่ท่านเคยทำว่าง่ายกลับจะกลายเป็นยาก ในช่วงนี้บางครั้งบางคราวถ้าหากว่าเราไว้ใจลูกน้องอาจจะทำให้เรานั้นต้องผิดหวังได้ลูกน้องอาจจะไม่ค่อยซื่อตรง บางคนก็คิดไม่ดีกับเราเพราะฉะนั้นในท่านระมัดระวังไว้ ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นต้องคอยรัดกุมให้ดี ในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างย่อมจะมีการเปลี่ยนแปลงไปได้ ในเรื่องของการเงินการทองอีกเช่นเดียวกันชาวราศีธนู ท่านเคยมีจับจ่ายใช้สอยช่วงนี้ท่านจะรู้สึกว่าเงินทองจะฝืดเคือง ในเรื่องของการทำมาหากินนั้นจะไม่ค่อยคล่องตัวหยิบจับอะไรจะติดขัดอยู่เสมอ ในเรื่องของการเงินการทองอีกเช่นเดียวกัน ให้ท่านระมัดระวังไว้อาจจะมีรายจ่ายมากกว่ารายรับ ในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้ชาวราศีธนูต้องหมั่นระมัดระวังไว้ในช่วงนี้ ในเรื่องของสุขภาพอีกเช่นเดียวกันชาวราศีธนูก็ต้องระมัดระวังอาจจะมีการเจ็บป่วย เกิดขึ้นกับตัวท่านได้ด้วยโรคเก่าๆหรือว่าโรคที่ประจำตัวที่ติดเนื้อติดตัวอยู่อาจจะมีการกำเริบเกิดขึ้นเพราะฉะนั้น ชาวราศีธนูท่านต้องระมัดระวังไว้เป็นอย่างดีในช่วงนี้ ในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้นั้นในเรื่องของโชคลาภท่านก็ยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ในช่วงของวันที่สิบเจ็ดที่มีดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ราศีพิจิกการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภหยิบจับอะไรก็ยังจะไม่ค่อยมีโชคมีลาภยังติดขัดอยู่เสมอทำอะไรก็ติดขัด ในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านที่เกิดอยู่ในราศีธนูต้องระมัดระวังไว้บ้าง การหางานหาเงินหาทองอีกเช่นเดียวกัน ในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านจะไปสมัครงานอะไรก็อาจจะไม่ได้ หรือยังติดขัดอยู่การที่เรียกว่าจะไปหาเงินหาทองจะไปหยิบยืมหรือว่าจะไปขอกู้ของใครๆก็อาจจะมีการสะดุดมีการติดขัด การพูดการจาในช่วงนี้อีกเช่นเดียวกันท่านต้องระมัดระวังไว้ บางทีคนที่เกิดอยู่ในราศีธนูพูดดีก็เป็นร้าย พูดร้ายก็เป็นดีให้ท่านระมัดระวังไว้การคบคนอีกเช่นเดียวกันชาวราศีธนู ในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้ในระหว่างที่ดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ราศีพิจิกนั้นท่านจะคบใคร ก็ต้องระมัดระวังไว้โดยเฉพาะถ้าหากว่าเป็นคนที่เรียกว่าสูงอายุหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ ก็ให้ท่านระมัดระวังไว้เขาอาจจะไม่เชื่อใจเราเขาอาจจะหลอกลวงเราก็ได้เพราะฉะนั้นในท่านระมัดระวังไว้ในเรื่องของการคบคน เรารู้หน้าไม่รู้ใจเขาเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังไว้การเงินการทอง อีกเช่นเดียวกันมีจับจ่ายใช้สอยถ้าหากว่าใครมาขอหยิบขอยืมในช่วงนี้ ให้ท่านระวังไว้บางคนก็มาพูดจาดีให้เราหลงกลหลงเชื่อ ถ้าหากว่าเราให้เขาไปเราอาจจะไม่ได้คืน หรืออีกอย่างหนึ่งอาจจะมีพวกมิจฉาชีพมาพูดจาหลอกลวงให้เรานั้นหลงกลหลงเชื่อ ท่านอาจจะเสียเงินเสียทองได้เพราะฉะนั้นท่านต้องระวังเขาไว้ให้ดี ในเรื่องของการเงินการทองในช่วงนี้การงานก็อีกเช่นเดียวกันจะมีงานใหม่ๆเข้ามา หาท่านแต่ท่านต้องระมัดระวังในเรื่องของการทำงานอาจจะยังไม่ลงตัว ในช่วงนี้การทำงานอาจจะมีการผิดพลาดได้การลงทุน ไม่ว่าท่านจะลงทุนหมุนอะไรหรือว่าในช่วงนี้จะลงทุนเกี่ยวกับในด้านของการค้าขายก็ต้องระมัดระวังไว้อาจจะลงทุนไปแล้วอาจจะไม่ได้คืนอาจจะมีการ ไม่ได้กำไรพูดกันตรงๆก็อาจจะเรียกว่าขาดทุนก็เป็นไปได้ ในช่วงที่ดาวพระอาทิตย์นั้นโคจรเข้าสู่ราศีพิจิกชาวราศีธนู ในช่วงนี้ต้องระมัดระวังไว้แต่สิ่งดีๆก็จะมีเกิดขึ้นกับชาวราศีธนู ในช่วงของกลางเดือนหรือในช่วงของปลายเดือนพฤศจิกา อันนี้ดวงของชาวราศีธนูจะกลับฟื้นคืนดีอีกครั้งในเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด จะมีดาวพระศุกร์นั้นเข้าสู่ราศีพิจิกจึงทำให้ชาวราศีธนูมีความโดดเด่นกลับมา อีกครั้งในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านจะพลิกจากร้ายกลับกลายเป็นดีสิ่งไหนไม่ดีก็จะคลี่คลายหายไปในเรื่องของการงานโชคลาภก็จะมีสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้น กับชาวราศีธนูได้ในช่วงของเดือนพฤศจิกา มีทั้งดีมีทั้งที่ท่านต้องระวังแต่สิ่งที่ดีจะเกิดขึ้นในระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด ของเดือนพฤศจิกา ซึ่งจะมีดาวพระศุกร์เข้าสู่ในราศีพิจิกจึงทำให้ ชาวราศีธนูนั้นมีโชคมีลาภเกี่ยวกับในเรื่องของการงาน การงานนี้ท่านจะมีงานใหม่ๆเข้ามาหาท่านท่านจะทำอะไรสมัครอะไร ก็จะได้ดังใจที่ท่านนึกและต้องการงานจะหาง่ายเงินก็จะหาคล่องเงินทองก็จะวิ่งเข้ามาหา กับชาวราศีธนูท่านจะทำอะไรก็มีคนคอยช่วยเหลือ ในเรื่องของการงานถือว่าดีไม่ว่าจะเป็นงานส่วนตัวหรือจะเป็นงานส่วนรวมก็แล้วแต่ ชาวราศีธนูนั้นจะมีคนคอยช่วยเหลือมีคนคอยสนับสนุนท่านในเรื่องของการงานจัดว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ท่านทำอะไรก็มีคนคอยช่วยเหลือมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้กำลังใจและมีคนคอยสนับสนุนท่าน บางคนได้มีโชคมีลาภถึงกับได้ดิบได้ดีได้เป็นใหญ่เป็นโตได้เป็นผู้นำของชุมชนก็มี ในช่วงของวันที่ ยี่สิบแปด ที่มีดาวพระศุกร์เข้าสู่ราศีพิจิกนี้นั้นชาวราศีธนูจะทำอะไร ก็จะมีโชคมีลาภเข้ามาหาท่านหยิบจับอะไรก็จะมีความสำเร็จเป็นเงินเป็นทอง การเงินก็จะหาง่ายการงานก็จะหาคล่องทำอะไรก็เป็นที่พึงพอใจของคนทั่วไป ชาวราศีธนูนับว่าดวงของท่านจะมาเจิดจ้าอีกครั้ง ในช่วงของวันที่ ยี่สิบแปด เป็นต้นไปการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภหยิบจับอะไรก็จะมีสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นกับชาวราศีธนูทั้งนั้น ในช่วงของเดือนพฤศจิกายนที่กล่าวมานี้นั้นมีทั้งดีมีทั้งสิ่งที่ท่านต้องระวังในช่วงนี้สิ่งดีๆก็มีเข้ามาหาท่าน ในช่วงของปลายเดือนของเดือนพฤศจิกายนนี้การลงทุน ไม่ว่าจะลงทุนค้าขายอะไร <coughs> ในช่วงนี้ย่อมจะมีความสำเร็จเป็นเงินเป็นทองการค้าขายก็จะดีการลงทุนอะไรในช่วงนี้ ท่านก็จะมีความสำเร็จอย่างง่ายดายเรียกว่าทำอะไรก็มีคนคอยช่วยเหลือท่านอยู่ ในเรื่องของการงานดีการเงินก็ดีมีหมุนเวียนเข้ามาหาท่านโชคลาภก็จะมีสิ่งดีๆนั่นก็ จะเกิดขึ้นกับชาวราศีธนูอย่างง่ายดาย เงินทองนั้นก็จะหาง่ายการงานก็จะหาได้ดีหาได้คล่องทำอะไรก็มีคนคอยช่วยเหลือเรียกว่าท่านไปได้ดีมีโชคมีลาภอีกด้วยมีคนช่วยเหลือท่านอีกมากมาย การค้าขายท่านจะขายอะไรก็จะมีโชคมีลาภไม่ว่าจะขายทางหน้าร้าน หรือจะขายทางออนไลน์วิ่งรถขายก็จะขายดิบขายดีมีคนคอยช่วยเหลือมีคนคอยสนับสนุนท่าน อีกมากมายในเรื่องของการก่อสร้างรับจ้าง ท่านก็จะมีงานเข้ามาหาท่านเรียกว่าไม่ขาดสาย เงินทองนั้นก็มีจับจ่ายใช้สอยอยากได้อะไรในช่วงนี้ชาวราศีธนูก็ย่อมจะทำได้อยากได้บ้านได้รถหรือว่าได้ของแพงๆอะไรก็แล้วแต่ที่ทาง ท่านก็สามารถซื้อได้เงินทองนั้นจะมีหลั่งไหลเข้ามาหาท่านเรียกว่าไม่ขาดกระเป๋าเลยในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านมีความโดดเด่นแต่ ในเรื่องของสุขภาพก็ให้ท่านระมัดระวังไว้บ้างอาจจะมีการเจ็บป่วยเกิดขึ้นได้เล็กๆน้อยๆหรือว่าโรคประจำตัวอันนี้อาจจะมีเกิดขึ้นความดันไขมันเบาหวาน สำหรับท่านที่สูงอายุก็ให้ท่านระมัดระวังไว้ในช่วงของปลายเดือนพฤศจิกายนนี้นั้น การฟังคลิปของเราในครั้งนี้ก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังแล้ว จงโชคดีไม่ว่าท่านจะนึกคิดสิ่งไรขอให้ท่านได้ดังใจที่ท่านมุ่งมั่นและปรารถนา นึกถึงเงินก็ให้ไหลมาเทมานึกถึงทองก็ให้ไหลมา ในช่วงนี้ถือว่าดวงของชาวราศีธนูนั้นมีความโดดเด่นมีความสดใสทำอะไรก็มีคนคอยให้การสนับสนุนท่านถือว่าชาวราศีธนูในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้ทำอะไรท่านรีบลงมือทำได้ก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังกันแล้วจงโชคดีเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับสวัสดี